อ่าวันนี้ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเรื่อง วิธีโหลด Windows สิบ นะ ก่อนแรกใครที่จะ write Windows สิบ ใส่เครื่องนะครับ ก่อนแรกให้ไปที่นี่นะ Google นะ แล้วเขียนไอ้ Windows เจ็ด ยู เอส บี ดี วี ดี นะ เป็นตัว write ให้ในแฟลชไดรฟ์นะ นี่ก็เป็นหน้าตา Windows สิบ เขียนว่า Windows สิบ นะ Windows Windows สิบ เขียนว่า Windows สิบ นะ แล้วเขียนแล้วเขียนว่า Win ดาวน์โหลด Windows สิบ นะ อ่าแล้วก็อย่างนี้นะ ส่วนนี้จะเป็นคีย์นะครับ อันนี้ผมโหลดในรุ่นต่างๆ คือผมโหลด สามสิบสอง บิตนะ ของภาษาไทยกำลังโหลดอยู่นะเนี่ย นี่ก็เป็นตัว write นะ อ่า อันนี้ก็เป็น โอเคนะครับ อันนี้ผมก็บอกตัวอย่างไปก่อน อุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องเตรียมไว้ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้า คลิป เอ๊ะ อันนี้จะเป็นตอนที่หนึ่งนะครับ ตอนที่สองผมจะรายละเอียดเลยนะ เพราะว่าตอนนี้มันสามทุ่มแล้วนะ ผมต้องรีบนอนแล้ว เพราะว่าผมต้องไปโรงเรียน นี่ตอนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเว็บไซต์ไว้ให้นะ โอเค ผมขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ